โอ้ยเพชรเรื่องแสงสวยมาก
เก็บยิงพี่ขึ้นไปหน่อย
แป๊บนึงหนูเก็บเพชร
เฮ้ยฉลาม ยิง ยิง อยู่ใต้เรืออยู่ใต้เรือนะวนจะมาหาพี่แล้ว
อยู่ เฉยๆอยู่เฉยๆมาหาหนูตรงที่ฉมวก
<laughs> ขึ้นมาแล้ว ยิงมัน
เฮ้ยเดี๋ยวดึงฉาบ
แพ้ตีศูนย์ยิงมัน ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ที่สุด
เดี๋ยวพี่ดึงให้เดี๋ยวพี่ดึงให้
ที่สุดอยู่ไหนอะ
เอาอย่าง
เจอแล้ว
เอาอย่าง ยิงมัน
ผม
เออโอ้ยเรือสตาร์ท
มาดีมา
ตาย
ตายแล้วเนี่ย
ยิงเนื้อยิงเนื้อมันขึ้นมา
ได้ ได้เนื้อฉลาม
เนื้อฉลามไปทอดได้ทอดได้
อี กินโอมากาเสะเนื้อฉลาม
อืม
ไปด้วยไปด้วย